ยูโรช็อกโกพายพายนุ่มๆ อร่อยชุ่มช็อกโกแลต ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก โดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด Bax Ground Services
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลก EXPRESS นะคะ วันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามข่าวต่างประเทศด้วยกันในช่วงนี้กับกระแตทิวาพรค่ะ เราจะเริ่มต้นไล่เรียงนะคะ เรื่องของการต่อสายโทรศัพท์ของ สี่ ผู้นำกันก่อนค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบปะทุขึ้นอีกครั้งที่ชายแดนไทยกัมพูชาแล้ว ก็มีการยกหูหากันค่ะ ของ สี่ ผู้นำที่ร่วมลงนามในปฏิญญาสันติภาพระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชา ซึ่งก็รวมไปถึงโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ และนายกรัฐมนตรีอันวาของทางด้านมาเลเซียด้วยเรามาดูทางฝั่งกัมพูชากันนะคะ เขามีการเปิดเผยว่าฮุนมาเน็ตเองเนี่ยก็มีการต่อสายพูดคุยกับโดนัลด์ทรัมป์เช่นเดียวกันค่ะ สำนักข่าวคแมร์ไทมส์ของกัมพูชารายงานว่าโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ย้ำจุดยืนระหว่างการพูดคุยทางโทรศัพท์กับนายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาค่ะ บอกว่าเขาจะสร้างเสถียรภาพตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ป้องกันเหตุการณ์ปะทะทางทหารระหว่างทั้งสองฝ่าย และติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแบบไม่ละสายตา โดยฮุนมาเน็ตไปชี้แจงว่าทรัมป์ได้ย้ำจุดยืนดังกล่าวอย่างชัดเจนแล้ว บอกว่าอยากให้มีสันติภาพถาวรเกิดขึ้น ระหว่างไทยกับกัมพูชา แล้วก็สนับสนุนทั้งสองชาติ เพื่อสู่การบรรลุเป้าหมายนี้นะคะนอกจากนี้โดนัลด์ทรัมป์ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยความระมัดระวัง เพื่อให้แน่ใจว่าการหยุดยิงจะเกิดขึ้น และจะไม่นำไปสู่ความรุนแรงรอบใหม่ตามแนวชายแดนด้วย ทางด้านของฮุนมาเน็ตได้มีการกล่าวขอบคุณประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ กับการแสดงบทบาทผู้ระงับข้อพิพาทที่ผ่านมา ที่มีมาเลเซียเป็นตัวกลางในการจัดงานอำนวยความสะดวก ในการสร้างกรอบสันติภาพให้เกิดขึ้นในระยะยาว ฮุนมาเน็ตย้ำว่าเขาและกัมพูชาค่ะ จะปฏิบัติตามข้อตกลงทวิภาคี และเดินหน้าทำงานร่วมกับไทยบนหลักการที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับ โดยในระหว่างที่ประธานาธิบดีทรัมป์กำลังเดินทางบนเครื่องบิน Air Force One ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนค่ะ ตอบคำถามบอกว่าเขาได้มีการยกหูคุยกับนายกรัฐมนตรีทั้งสองชาติแล้วนะคะ การพูดคุยเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ และทรัมป์ก็คิดว่าทุกอย่างจะเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ
Well, I think I have to do it. I mean,
ทางฝั่งของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียก็ยกหูคุยเช่นเดียวกันนะคะ คุยทั้งกับโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็คุยกับผู้นำของไทยก็คือนายกรัฐมนตรีอนุทินด้วย นายกรัฐมนตรีมาเลเซียค่ะได้มีการต่อสายหานายกรัฐมนตรีของไทย บอกว่าไปคุยกับโดนัลด์ทรัมป์อีกรอบหนึ่งให้แล้วนะคะ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยืนยันว่าเขาจะไม่ใช้กำแพงภาษีค่ะ มากดดันไทยเพื่อแก้ปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชาค่ะ ภายหลังจากที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของไทยได้ออกแถลงการชี้แจงว่าไทยจะเดินหน้าเจรจาภาษีกับสหรัฐต่อไป และขอให้แยกเรื่องนี้ขาดออกจากประเด็นข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา ล่าสุดคุณอนุทินท่านนายกโพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะ หลังจากได้รับแจ้งทางโทรศัพท์จากนายกรัฐมนตรีมาเลเซียช่วงค่ำคืนวันนี้บอกว่า นายกรัฐมนตรีมาเลเซียเนี่ยได้มีการไปคุยกับทรัมป์ให้อีกรอบหนึ่งแล้วโดยอันวาบอกว่าทรัมป์มีความเห็นตรงกับจุดยืนของนายกรัฐมนตรีอนุทินค่ะ เรื่องการเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม ซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดในข้อตกลงสันติภาพไทยกัมพูชา โดยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยขอให้รัฐบาลไทยเร่งเก็บกู้ทุ่นระเบิดโดยเร็ว เพราะมันเป็นอันตรายต่อประชาชนทั้งสองชาติ ทรัมป์ได้ยืนยันต่อนายกรัฐมนตรีอันวาอีกครั้งว่าสหรัฐจะไม่เอาเรื่องของการระงับข้อตกลงสันติภาพของไทยมาเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีไทยสหรัฐแน่นอนทั้งนี้นายกรัฐมนตรีอนุทินก็ถามต่อว่า สิ่งที่เราคุยกันทางโทรศัพท์ในตอนนี้ผมเอาไปโพสต์ไปแชร์ได้หรือไม่นะคะท่านอันวาก็ตอบว่าแชร์ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะโพสต์เหมือนกันเพื่อเป็นการยืนยันว่าการสื่อสารนี้เกิดขึ้นจริงโดยก่อนหน้านี้ทางสหรัฐก็ยืนกรานค่ะว่าจะกลับมาคุยกับไทยเรื่องของกำแพงภาษีหากไทยเราเนี่ยยึดมั่นข้อตกลงสันติภาพที่ลงนามกันไว้ซึ่งไทยเราเนี่ยยึดมั่นมาตลอดนะคะแต่พอเกิดเหตุการณ์การผิดสัญญาจากฝั่งกัมพูชาเราก็บอกว่าเราจะไม่มีการพูดคุยเรื่องสันติภาพจนกว่ากัมพูชาจะออกมารับผิดและขอโทษคนไทย และไม่ขัดขวางการเก็บกู้ทุ่นระเบิดอีกต่อไป โดยท่านนายกก็ได้มีการโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก บอกว่าคุยกับทรัมป์ไปแล้วค่ะแล้วก็มีการใช้บางช่วงบางตอนเนี่ยต่อรองด้วยนะบอกว่าอยากจะให้ลดกำแพงภาษีของไทยจาก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาอีกได้ไหมนะทรัมป์บอกโอ้ยนี่นี่ต่ำมากแล้วนะท่านอนุทินแต่ว่าถ้าหากคุณเก็บทุ่นระเบิดได้เร็วเดี๋ยวผมจะพิจารณาปรับลดภาษีให้กับประเทศไทยเป็นกรณีพิเศษค่ะ ไปต่อกันที่ภารกิจของนายกรัฐมนตรีหญิงของญี่ปุ่นกันนะคะซานาเอะทาคาอิจิค่ะเธอออกมายอมรับแล้วนะคะว่าเรื่องของการเรียกประชุมกลางดึกตีสองตีสามนั่งประชุมเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเธอก็นอนเนี่ยวันละ สองถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้นมันก็เลยเกิดความกังวลแล้วก็ตั้งคำถามถึงนโยบายของเธอนะคะที่ตั้งใจจะเข้ามา balance ชีวิตส่วนตัวและการทำงานให้กับชาวญี่ปุ่นว่าขนาดนายกยังนอน สองถึงสาม ชั่วโมงแบบนี้แล้วนโยบายนี้จะเป็นจริงได้ยังไงคะ ทาคาอิจิต้องเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะคะ หลังจากที่เธอเนี่ยเพิ่งจะเรียกประชุมทีมงานตอนตีสามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เพื่อเตรียมพร้อมในการประชุมคณะกรรมาธิการงบประมาณ หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงที่เกิดขึ้นนะคะในวันรุ่งขึ้น โดยสสฝ่ายค้านเนี่ยโจมตีบอกว่าการเรียกประชุมตีสามเป็นเรื่องที่บ้ามากๆค่ะ แล้วก็แสดงถึงความเป็นผู้นำที่แย่ คุณกดดันให้พนักงานทำงานในเวลาที่ไม่สมเหตุสมผลล่าสุดทาคาอิจิก็ชี้แจงเรื่องนี้ในที่ประชุมกรรมาธิการเลยนะคะ รวมถึงหารือในรัฐบาลของเธอเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะขยายการทำงานล่วงเวลาค่ะ เพื่อส่งเสริมการขยายตัวของเศรษฐกิจ เธอบอกว่าตัวดิฉันเนี่ยนอนแค่วันละ สองถึงสาม ชั่วโมง ไม่เกิน สี่ ชั่วโมงเท่านั้นแหละ แต่ก็อธิบายว่าพนักงานและนายจ้างมีความต้องการต่างกัน บางคนอยากทำงานหลักแล้วก็ไปหางานเสริมทำเพื่อให้มีเงินพอใช้
男女が共にですね、希望に応じて育児やまあ介護とも両立できるような働き方、これを実現していくことは必要だと
หลายธุรกิจก็มีการจำกัดเวลาทำงานอย่างเข้มงวด โดยเธอบอกว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ต้องทำให้แน่ใจว่า สุขภาพของคนทำงานจะได้รับการดูแลค่ะ
思います。男女が共にですね、希望に応じて育児やまあ介護とも両立できるような働き方、これを実現していくことは必要だと思います。私も今、睡眠時間はだいたいにじかんから長い日でよじかんです。はい。あの、だからお肌にも悪いと思っております。えー、でもあの、こう、共にやっぱり希望に応じて育児や介護をちゃんと両立できるようにして、まあ、なおかつ、えー、仕事もできる。で、余暇も楽しめる。えー、リラックスできる。まあ、そういう状況になれば、あの、これが、あの、まあ、非常に理想的な姿です。
ที่ผ่านมานะคะ ญี่ปุ่นเขาพยายามจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของวัฒนธรรมองค์กร ที่คาดหวังให้พนักงานเนี่ยทำงานล่วงเวลานานๆ และก็ไปสังสรรค์ต่อกับเพื่อนร่วมงานหลังจากเลิกงานแล้ว โดยชั่วโมงการทำงานที่โหดร้ายแบบนี้ มันมองว่าเป็นปัญหาหลักเลยค่ะ ของการเสียชีวิตจากการทำงานหนักนะคะ หรือที่เรียกว่าคาโรชินอกจากนี้เนี่ยยังทำให้บรรดาคู่รักที่อ่อนแอจากการทำงานค่ะ อ่อนล้าไม่มีพลังในการแก้ปัญหาอัตราการเกิดที่ต่ำของประเทศ ก็คือเครียดทำงานหนักนะคะ อยู่บ้านก็ไม่มีเวลากุ๊กกิ๊กกันเลยละค่ะ โดยตอนที่ได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือ แอล ดี พี ทาคาอิจิเธอเองเนี่ยก็ให้คำมั่นสัญญาไว้นะ ว่าตัวเองจะเลิกใช้คำว่า work life balance โดยเธอจะมุ่งหน้าทำงาน ทำงานแล้วก็ทำงานเท่านั้นค่ะ
さんの政策、それも私は約束を守ります。
จากญี่ปุ่นไปต่อกันที่เกาหลีเหนือนะคะ ล่าสุดมีเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับเกาหลีเหนือออกมา เพราะว่ารัฐบาลของรัสเซียนะคะออกมาขอบคุณนะคะ แล้วก็เปิดเผยบอกว่าทางรัฐบาลเกาหลีเหนือและทหารเกาหลีเหนือมีบทบาทสำคัญมากค่ะ ในการช่วยรัสเซียในการสู้รบกับยูเครน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ภูมิภาคเคิร์สนะคะ เพราะว่ารัฐบาลเปียงยางเนี่ยส่งทหารมา หนึ่งหมื่นสี่พัน นายค่ะ กระทรวงกลาโหมของรัสเซียค่ะเปิดเผยเรื่องนี้บอกว่าทหารเกาหลีเหนือที่ถูกส่งมาให้การช่วยเหลือกำลังพลรัสเซียผลักดันการรุกรานของกองทัพยูเครนในภูมิภาคเคิร์สทางตะวันตกของรัสเซียตอนนี้กำลังมีบทบาทสำคัญเลยค่ะในการช่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ โดยคลิปวิดีโอที่เผยแพร่โดยกระทรวงกลาโหมรัสเซียแสดงให้เห็นว่าทหารเกาหลีเหนือกำลังเรียนรู้เกี่ยวกับทุ่นระเบิดชนิดต่างๆและอุปกรณ์ตรวจจับทุ่นระเบิดด้วยรวมไปถึงเข้าฝึกอบรมภาคสนามและก็มีคลิปการร้องเพลงรักชาติปลุกใจกันด้วยภายใต้สนธิสัญญาป้องกันร่วมระหว่างสองประเทศรัฐบาลเกาหลีเหนือส่งทหาร หนึ่งหมื่นสี่พัน นายค่ะไปยังรัสเซียตั้งแต่ปีที่แล้วร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหลกำลังพลของกองทัพมอสโกที่ภูมิภาคเคิร์สอย่างไรก็ตามข้อมูลจากแหล่งข่าวในเกาหลีใต้นะคะยูเครนและชาติตะวันตกก็ระบุว่ามีทหารเกาหลีเหนือเนี่ยที่ไปร่วมรบเสียชีวิตแล้วกว่า หกพัน นายค่ะก่อนหน้านี้ทหารของกองทัพยูเครนบุกทะลวงข้ามพรมแดนเข้าไปที่รัสเซียเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วควบคุมพื้นที่ส่วนหนึ่งของภูมิภาคเคิร์สได้หลายเดือน ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียก็เปิดเผยในเดือนเมษายนว่ากองทัพรัสเซียสามารถผลักดันกำลังพลยูเครนออกจากพื้นที่ได้สำเร็จด้วยความช่วยเหลือจากเกาหลีเหนือนั่นเอง และบทบาทที่สำคัญของเกาหลีเหนือในภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดของรัสเซียก็เน้นย้ำถึงความต้องการของทั้งสองฝ่ายในการพัฒนาความร่วมมือทางทหารให้แน่นแฟ้นขึ้น โดยคิมจองอึนบอกว่าความร่วมมือดังกล่าวจะก้าวหน้าไปแบบไม่หยุดยั้ง สำนักข่าวด้านการทหารของรัสเซียเองก็รายงานนะคะว่าทหารรัสเซียและเกาหลีเหนือกำลังร่วมกันรับมือกับความหนาแน่นของทุ่นระเบิดต่อต้านรถถังและทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในระดับที่ไม่เคยพบมาก่อนโดยกองกำลังยูเครนเนี่ยทิ้งเอาไว้ในภูมิภาคเคิร์สค่ะและก็เสริมว่าทุ่นระเบิดเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ผลิตโดยสมาชิกนาโต ปัจจุบันพื้นที่ สามสิบเจ็ด จาก หกสิบสี่ เขตปกครองในเทศบาลโบเชโซดัสกี้ของภูมิภาคเคิร์สก็ยังเป็นพื้นที่ต้องห้ามนะคะห้ามพลเรือนเข้าโดยเหตุผลด้านความปลอดภัยจากทุ่นระเบิดนั่นเองโดยรายงานของสื่อรัสเซียระบุว่าหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดตกเป็นเป้าการโจมตีจากปืนใหญ่และโดรนของยูเครนในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ด้วยค่ะ พักสักครู่เดียวค่ะช่วงหน้าเรากลับมาติดตามเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์กันต่อนะคะเพราะว่าล่าสุดทางกองทัพลัตเวียค่ะเขาเตรียมจะประจำการระบบโดรนสกัดกั้นอัจฉริยะที่บอกว่าสามารถตรวจจับแล้วก็ทำลายเป้าหมายทางอากาศได้อย่างแม่นยำนะคะแต่จะไปติดตั้งที่ไหนกลับมาดูด้วยกันช่วงหน้าค่ะ
ธันวาคมนี้จอยชวนทุกคนไปสัมผัสอากาศหนาวด้วยกันนะคะ ในเทศกาลแห่งความสุขที่ยุโรปค่ะ กับ Exclusive Trip อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส ไฮไลท์เด็ดเราเริ่มกันที่มิลานอิตาลีนะคะ ไปช้อปปิ้งที่ห้างหรู แล้วก็ดูสถาปัตยกรรมสุดอลังการค่ะ ชมความงามรอบทะเลสาบโคโม จากนั้นไปกันต่อนะคะ ที่เมืองเบอร์กาโมสุดคลาสสิก จากนั้นขยับขึ้นเหนือไปสู่สวิตเซอร์แลนด์ดินแดนแห่งเทพนิยายค่ะ นั่งกระเช้าลอยฟ้าไปสัมผัสหิมะที่เมืองกรินเดลวัลด์เที่ยวต่อที่เมืองลูเซิร์นนะคะ จากนั้นเดินทางต่อไปที่ฝรั่งเศสค่ะ จับจ่ายใน Christmas market ให้จุใจ ไปดูความยิ่งใหญ่ของมหาวิหารในเมืองแรง ไม่พลาดแลนด์มาร์คหลักทั้งประตูชัย หอไอเฟล มหาวิหารนอตรดามปารีส พระราชวังแวร์ซาย และปิดท้ายพาช้อปปิ้งที่ถนนชองเซลิเซ่ค่ะ เที่ยวครบ เก้า วัน หก คืน เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เดินทาง เก้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้ รีบโทรสำรองที่นั่งหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ธันวาคมนี้ไปเที่ยวด้วยกันกับจอยนะคะ
ธันวาคมนี้ขอชวนทุกท่านไปสัมผัสอากาศหนาวที่ยุโรปด้วยกันกับจอยชื่นจิตค่ะ ใน Exclusive Trip อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส ไฮไลท์เด็ดเริ่มกันที่มิลานของอิตาลีช้อปปิ้งในห้างหรู ดูสถาปัตยกรรมสุดอลังการ ชมความงามรอบทะเลสาบโคโม ไปต่อเมืองเบอร์กาโมที่สุดคลาสสิก เดินทางสู่สวิตเซอร์แลนด์ ดินแดนแห่งเทพนิยาย นั่งกระเช้าลอยฟ้าไปสัมผัสหิมะที่เมืองกรินเดลวัลด์เที่ยวต่อที่เมืองลูเซิร์น แล้วออกเดินทางสู่ฝรั่งเศส จับจ่ายใน Christmas market ให้จุใจ ดูความยิ่งใหญ่ของมหาวิหารในเมืองแรงส์ ไม่พลาดแลนด์มาร์คหลักทั้งประตูชัย หอไอเฟล มหาวิหารนอตรดามปารีส พระราชวังแวร์ซาย และปิดท้ายพาช้อปปิ้งที่ถนนชองเซลิเซ่ เที่ยวครบ เก้า วัน หก คืน เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เดินทาง เก้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้ รีบโทรสำรองที่นั่งหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ
จับทุกข่าวทุกมุมมองจากทุกด้าน
พรรคภูมิใจไทยและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จับทุกประเด็นคุยชัดตรงจุด
ทำไมมาทำอย่างนี้กับประชาชนเขมร
พบกับรายการข่าวที่จับเอาประเด็นข่าวดังมาคุยนั่งเคลียร์จับข่าวใกล้ตัวที่ทุกคนต้องรู้ พร้อมหาคำตอบให้หายสงสัย จับข่าวคุยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายสามโมงสิบห้านาทีทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก
พี พี ที วี เปิดบ้านต้อนรับคนข่าวมาถกเรื่องใหญ่ ขุดเบื้องลึกคุยเรื่องลับ มาเล่าให้ชัดฟังให้เคลียร์ ตั้งแต่ดีลการเมืองหลังม่านไปจนถึงเกมอำนาจที่มองไม่เห็น พร้อมเรื่องใหญ่ใกล้ตัวที่คุณต้องฟัง คุยง่าย ฟังง่าย เข้าใจง่ายๆ พร้อมด้วยคนข่าวรับเชิญทุกวัน ในเรื่องใหญ่ Live Talk ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มครึ่งทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ทุกแพลตฟอร์ม
เริ่มต้นวันใหม่ไม่พลาดทุกเรื่องสำคัญ
พวกเราทุกคนพร้อม
ให้คุณทันทุกข่าวสาร ครบจบตรงประเด็น
เช้านี้เราติดตามข่าวด้วยกันนะคะ
การเมืองก็ร้อนแรงเหมือนกัน
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับรายการโชว์ข่าวเช้านี้ ที่ PPTV HD สามสิบหก
เที่ยงทันข่าวเราพร้อมเสิร์ฟข่าวสำคัญมาให้คุณ อัปเดตข่าวแบบเรียลไทม์ไม่พลาดทุกประเด็นร้อน
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงปฏิบัติการกัน
ส่งตรงจากพื้นที่ให้คุณได้รู้ลึกกว่าเร็วกว่า เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวคุณทักษิณก็เคยพูดทันข่าวที่สำคัญกับเราชัดทุกข่าวคมทุกประเด็น พบกันในเที่ยงทันข่าวทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง PPTV HD ช่อง สามสิบหก
ธันวาคมนี้ขอชวนทุกท่านไปสัมผัสอากาศหนาวที่ยุโรปด้วยกันกับจอยชื่นจิตค่ะ ใน Exclusive Trip อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส ไฮไลท์เด็ดเริ่มกันที่
ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนานปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว บุหรี่ไฟฟ้าทำลายสมองกังวลลูกติดบุหรี่ไฟฟ้าโทรฟรี หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ขอแนะนำเพี้ยนจือหวังขนาดหกแคปซูลหาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
กลับมาติดตามทันโลก EXPRESS กันต่อนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้ไปดูสถานการณ์ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในรัสเวียค่ะเพราะว่ากองทัพรัสเวียเนี่ยเขาก็เริ่มรู้สึกนะคะว่าทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยจะมีการเพิ่มความถี่ค่ะในการละเมิดน่านฟ้ากันบ่อยขึ้นแล้วล่าสุดก็เลยมีการเตรียมประจำการนะคะเป็นระบบโดรนสกัดอัจฉริยะที่สามารถตรวจสอบแล้วก็สามารถทำลายเป้าหมายทางอากาศได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้นนะคะติดตามได้จากรายงานค่ะ
นี่คือระบบโดรนสกัดกั้นแบบอัตโนมัติที่กองทัพลัตเวียเตรียมติดตั้งเพื่อป้องกันพื้นที่ตามแนวชายแดนทางตะวันออกของประเทศภายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าระบบดังกล่าวพัฒนาโดยบริษัท Origin Robotics ของลัตเวียร่วมกับบริษัท DefSec Intel ของเอสโตเนียโดยได้รับการออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นโดรนและเป้าหมายทางอากาศอื่นๆแบบอัตโนมัติระบบโดรนสกัดดังกล่าวใช้ข้อมูลจากเรดาร์และระบบเตือนภัยล่วงหน้า Air Shield ที่ผสานรวมความสามารถในการตรวจจับด้วยเรดาร์เข้ากับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เพื่อส่งข้อมูลเข้าสู่ระบบ Blaze ซึ่งทำหน้าที่ติดตามและทำลายภัยคุกคามทางอากาศที่เข้ามาโดยอัตโนมัติ
The interceptor drone uses radar data
อากริส คิพู
to find targets in air.
ผู้ร่วมก่อตั้งและ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Origin Robotics เปิดเผยว่าระบบนี้ใช้ข้อมูลจากเรดาร์เพื่อตรวจหาเป้าหมายทางอากาศจากนั้นจะเข้าประชิดเป้าหมายดังกล่าวโดยผู้ปฏิบัติงานจะต้องยืนยันคำสั่งสกัดกั้นก่อนและหลังจากนั้นระบบจะทำงานเองอัตโนมัติด้วยการไล่ตามเป้าหมายและจุดชนวนหัวรบให้ระเบิดใกล้ๆหรือโจมตีด้วยแรงกระแทกโดยตรง
It catches up to those targets. At that point, the operator is The Interceptor drone uses radar data to find targets in air. It catches up to those targets. At that point, the operator is asked to confirm interception, and uh, from that point on, autonomously, the system catches up uh, to the target and detonates uh, a warhead in close proximity to it or uh, strikes it kinetically.
นอกจากนี้ยังระบุด้วยว่าจุดเด่นสำคัญคือความสามารถในการทำงานอัตโนมัติและมีต้นทุนที่ต่ำกว่าเป้าหมายที่เข้ามาโจมตีมากดังนั้นเมื่อเทียบกันในเชิงเศรษฐศาสตร์ต่อหน่วยแล้วถือว่าคุ้มค่ากว่าการใช้ขีปนาวุธนำวิถีที่ราคาแพงยิงใส่ระบบอากาศยานไร้คนขับหรือโดรน
Well, the key feature of it is that it's uh, autonomous and it's uh, substantially cheaper than the targets that it goes after. Uh, so uh, unit economics wise, uh, it uh, makes a ton more sense than uh, shooting a uh, precision guided missile towards uh, unmanned, uh, unmanned systems, drones.
ชาติสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตอยู่ในภาวะเฝ้าระวังขั้นสูงตลอดช่วงระยะเวลาไม่กี่เดือนที่ผ่านมาหลังจากมีการพบเห็นโดรนและเผชิญการละเมิดน่านฟ้าหลายครั้งรวมถึงฐานทัพทหารของเบลเยียมสนามบินในกรุงโคเปนเฮเกนของเดนมาร์กเมืองมิวนิกของเยอรมนีและอีกหลายประเทศทั่วภูมิภาคบอลติกการรุกล้ำน่านฟ้าของรัสเซียด้วยโดรนและเครื่องบินทหารในประเทศสมาชิกนาโตในยุโรปเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมามีโดรนของรัสเซียมากกว่า ยี่สิบ ลำเข้าสู่น่านฟ้าของโปแลนด์ตามมาด้วยเหตุการณ์เครื่องบินทหารของกองทัพรัสเซียจำนวน สาม ลำบินรุกล้ำเข้าไปในน่านฟ้าของเอสโตเนียเป็นเวลา สิบสอง นาทีชาติสมาชิกนาโตอีกหนึ่งประเทศอย่างลิทัวเนียเองก็ต้องปิดสนามบินในกรุงวิลนีอุสและจุดข้ามพรมแดนด้านที่ติดกับเบลารุสเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมหลังจากตรวจพบวัตถุต้องสงสัยหลายชิ้นที่คาดว่าเป็นลูกโป่งฮีเลียมลอยเข้ามาในน่านฟ้าซึ่งนับเป็นเหตุการณ์ที่สี่ในรอบหนึ่งสัปดาห์โดยก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมรัฐบาลลิทัวเนียระบุว่าเครื่องบินทหารรัสเซียสองลำบินเข้ามาในน่านฟ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นเวลาประมาณ สิบแปด วินาทีจนนำไปสู่การยื่นหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการและนำมาซึ่งการตอบสนองต่อเหตุการณ์ดังกล่าวของนาโต้ขณะที่รัสเซียปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด
คุณผู้ชมคะเราไปดูเรื่องของหมอดูชาวเวียดนามนะคะที่ถูกจับกุมในออสเตรเลียกันหน่อยค่ะหลังจากเธอเนี่ยพลิกชีวิตจากผู้อพยพแล้วก็มีลูกติดไปหนึ่งคนนะคะกลายเป็นหมอดูชื่อดังแล้วก็อยู่ในเพนท์เฮาส์สุดหรูโดยวิธีการก็คือจะไปหลอกค่ะว่าลูกดวงเนี่ยมีโอกาสเป็นเศรษฐีนะแต่ต้องเอาเงินมาต่อเงินมากู้เงินกับเครือข่ายของหมอดูค่ะจับกุมได้เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะตำรวจรัฐนิวเซาท์เวลส์ของ
Over a fortune teller fraud that netted them seventy million dollars from vulnerable clients Sydney's Penn Ferry.
ออสเตรเลียเนี่ยไปจับกุมอัญญาฟานค่ะซึ่งบอกว่าเธอเนี่ยเป็นหมอดูนะแล้วก็เป็นสินแสเก่งเรื่อง การดูฮวงจุ้ยนะ คะพ
The older woman claimed to be a psychic
ร้อมด้วยลูกสาววัย ยี่สิบห้า ปี
who, with the help of her twenty-five-year-old daughter,
ไปจับได้ที่บ้านหรูในเมืองซิดนีย์ หลังจากลูกดวงเนี่ย
allegedly tricked victims into taking out loans
พากันมาแจ้งความ ว่าเธอฉ้อโกงเงิน
fake
หมอดูคนนี้ค่ะจะใช้วิธีการไปทักก่อน บอกว่าหนูดวงดีเดี๋ยวจะได้เป็นเศรษฐีนะ แต่ต้องทำตามที่หมอดูบอก แล้วก็ไปกู้เงินกับขบวนการกู้เงินของเธอตำรวจตั้งข้อหาเธอ สามสิบเก้า กระทงค่ะ เป็นผู้สั่งการการออกอาชญากรรมประโยชน์ด้วยการหลอกลวงผู้อื่น เจตนาก่ออาชญากรรม ตำรวจยึดทรัพย์สินของเธอ ทั้งเอกสารการเงิน โทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์ต่างๆ มีกระเป๋าแบรนด์เนม มีทองคำแท่ง อีกมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ออสเตรเลีย และชิปคาสิโนอีก หกพัน ดอลลาร์ออสเตรเลีย แล้วก็มีการตั้งข้อหาฉ้อโกงเงิน ความเสียหายเนี่ยทะลุไปที่ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ออสเตรเลียแล้วนะคะ หรือว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท แล้วก็อายัดทรัพย์สินอื่นๆเพิ่มเติมด้วย ซึ่งเธอคนนี้เป็นหมอดูชาวเวียดนามค่ะ ที่มีชื่อเสียงในหมู่ชาวเวียดนามที่นั่นนะคะ แล้วก็จะพาชักจูงคนเวียดนาม มาทำการกู้ยืมเงินจากขบวนการของเธอแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้อง
The fifty-three-year-old
กับขบวนการในการหลอกซื้อรถ
has claimed to be a top Australian master and fortune teller
หรูอีกด้วยค่ะ
and convinced pocket at least a hundred and fifty thousand dollars herself.
Fan was charged with thirty.
พาคุณผู้ชมไปต่อกันที่เรื่องของลาบูบูกันหน่อยนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นการปิดดีลครั้งสำคัญเลยค่ะ เพราะว่า Sony Pictures นะคะ เตรียมจะสร้างภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับลาบูบู แต่ว่าจะทำออกมาในรูปแบบไหน ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดนะคะ เรามาดูความสำเร็จของการเจรจาดีลนี้กันก่อนนะคะ เว็บไซต์ Hollywood Reporter ค่ะ รายงานบอกว่าความน่ารักของลาบูบูเนี่ยมันสร้างกระแสยอดนิยมนะคะ ฮิตกันไปทั่วโลกเลยกำลังจะได้โลดแล่นบนจอภาพยนตร์แล้วค่ะ หลังจาก Sony Pictures บริษัทบันเทิงยักษ์ใหญ่ บรรลุข้อตกลง เพื่อเดินหน้าพัฒนาภาพยนตร์ที่อ้างอิงมาจากมอนสเตอร์ฟันแหลมเหล่านี้นะคะโดยโครงการนี้อยู่ในช่วงเริ่มต้นค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะทำเป็นภาพยนตร์คนแสดงจริง หรือเป็นแอนิเมชันกันแน่ ขณะที่ทางโซนี่เองก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมใดๆนะคะ สำหรับตุ๊กตาลาบูบูที่จำหน่ายโดย Pop Mart ของจีน กลายเป็นปรากฏการณ์ไปทั่วโลกค่ะ หลังจากที่คนดังๆ ไม่ว่าจะเป็นรีฮันน่าแล้วก็ลิซ่าแบล็คพิงค์เอามาห้อยกระเป๋าเอามาถือโชว์ทำคอนเทนต์ให้เห็นตามที่สาธารณะต่างๆกระแสความนิยมของลาบูบูค่ะ ทำให้ทุกครั้งที่มีการออกคอลเลกชันใหม่ คนจะไปต่อคิวกันยาวเหยียดตามร้าน Pop Mart เลยนะคะ ก็เป็นการซื้อแบบกล่องสุ่ม บางคนก็ใช้เงินแก้ปัญหายก box กันไปเลยก็มี โดยทั้งนี้โซนี่ค่ะ เคยมีแผนจะสร้างภาพยนตร์ฮิตมาแล้วหลายเรื่องเลย รวมไปถึงจูแมนจี้ แล้วก็หนังแอนิเมชันอย่าง K-pop Demon Hunter ใน Netflix อีกด้วยนะคะ ก็เชื่อได้ว่าถ้าหากว่าหยิบจับลาบูบูมาทำเป็นภาพยนตร์ ก็น่าจะสนุกแล้วก็น่าติดตามค่ะ In Pictures วันนี้เอาใจคนรักชีสกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าแต่ละปีเนี่ยเขาก็จะมีการจัดประกวดชีสที่ดีที่สุดประจำปีนะคะ World Cheese Award ค่ะ ครั้งนี้จัดที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เขาจะไปค้นหาชีสที่ดีที่สุดในโลกค่ะ และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเขาก็ได้แชมป์เรียบร้อยแล้วนะคะชีสกรูแย่ เอ โอ พี Special ค่ะ อายุ สิบแปด เดือน คว้ารางวัลชนะเลิศการแข่งขัน World Cheese Award ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ที่จัดโดยสมาคม Guild of Fine Food ที่เมืองเบิร์นของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ โดยชีสกรูแย่ เอ โอ พี Special นี้ค่ะ ส่งมาแข่งขันโดยคุณฮิสพิวส์นักทำชีสชาวสวิตเซอร์แลนด์ จากบริษัทนม Vorderfultigen ซึ่งเป็นชีสที่ทำมาจากนมวัว มาจากโรงรีดนมเล็กๆ แห่งหนึ่งบนที่ราบเทือกเขาแอลป์ทางตะวันตกของสวิตเซอร์แลนด์ โดยหนึ่งในหัวหน้าผู้ตัดสินเพอร์รี่เวกแมนค่ะ บอกว่าเหตุผลที่เขาเลือกชีสอันนี้นะ เพราะมันเป็นชีสที่ทำให้ทุกคนไม่ว่าใครก็ตาม พอได้ดมได้สัมผัสได้ชิม ก็จะรู้สึกตื่นเต้นไปกับมัน การแข่งขัน World Cheese Award นี้เป็นอีเวนต์เกี่ยวกับชีสที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ มีส่งเข้ามาประกวดนะถึง ห้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ ชิ้น ถือว่ามากที่สุดเลยนะคะ โดยมีกรรมการ สองร้อยหกสิบห้า คนจากทั่วโลก เขาก็จะวิเคราะห์กันเลยค่ะ รูปร่างหน้าตา กลิ่น เนื้อสัมผัส ไปจนถึงรสชาติของชีสแต่ละชนิด โดยการแข่งขันก็จะเป็นหลายรอบนะคะ คัดเลือกชีสเหลือ สิบสี่ ชิ้นสุดท้าย ปีนี้ชีสที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายเนี่ยก็มีหลากหลายนะคะ มีชีสจากอังกฤษ สาม ชิ้น มีชีสจากญี่ปุ่น สโลวาเกีย อเมริกา แล้วก็เนเธอร์แลนด์ด้วยค่ะ ไหนๆพูดถึงสวิตเซอร์แลนด์แล้วนะคะ คุณผู้ชมเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อเลยก็แล้วกันนะคะ ธันวาคมนี้ไปเที่ยวด้วยกันกับ พี พี ที วี Exclusive Trip แล้วก็น้องจอยชื่นจิตนะคะ ไปกันที่อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ฝรั่งเศสด้วยค่ะ ไล่กันตั้งแต่ดูโอโมนะคะ ไปช้อปปิ้งที่ห้างหรูเก่าแก่ข้างๆดูโอโม แกลเลอเรียวิกตอริโอเอมานูเอเลที่สอง พาไปเที่ยวทะเลสาบโคโมค่ะ อัญมณีแห่งอิตาลีตอนเหนือ ไปสัมผัสวิถีชีวิตริมคลองของชาวเวนิสน้อยกันด้วยนะคะ จากนั้นขึ้นสู่ยอดเขาจุงฟราวสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ไปเมืองกรินเดลวัลด์ไปต่อกันที่ไฮไลท์สำคัญนะคะ ที่เมืองลูเซิร์นด้วย ไปเที่ยวนะคะ Christmas market ที่ฝรั่งเศสค่ะ ก็ปลายปีแบบนี้ยิ่งใหญ่แน่นอนนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวชมความสวยงามของแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญ ปิดท้ายที่ช้อปปิ้งกันที่แกลเลอรี่ลาฟาเยตชมไฟที่ถนนชอมซาลิเซ่ในช่วงอากาศเย็นๆนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาแห่งเทศกาลเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เราเดินทางกัน เก้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้แล้วนะคะ เก้า วัน หก คืน ต่อท่านเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคานี้รวมทุกอย่างแล้ว สำรองที่นั่งสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยนะคะ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอก็ได้ค่ะ แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันกับ พี พี ที วี และน้องจอยชื่นจิตค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราปิดท้ายกันไปนะคะ ที่ภาพของแสงเหนือกันหน่อยนะคะ ที่เซาท์ดาโกตาของสหรัฐอเมริกา ผ่านการตั้งกล้อง time-lapse เอาไว้นะคะ จะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวลากันไปด้วยภาพนี้เลยค่ะ วันนี้หมดเวลาของกระแตที่ว่าพอแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ